สวัสดีครับ ขอนำเสนอ เหรียญพระอุปัชฌาย์ (นุ่ม) วัดนางในธัมมิการาม ตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง เป็นเหรียญรุ่นแรกสร้างเมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ลักษณะของเหรียญ เป็นเหรียญรูปไข่มีหู ด้านหน้าเหรียญ ตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อนุ่มครึ่งองค์ หันหน้าตรง ขอบเหรียญมีจุดไข่ปลาขนาดเล็กล้อมรอบ ด้านบนรูปเหมือนเขียนคำว่า พระอุปัชฌาย์ (นุ่ม) ด้านหลังเหรียญไม่มีขอบ ตรงกลางเป็นรูปยันต์